วันนี้เราจะมาเปิดกล่องโอเดนย่านะครับ อันนี้เซตแรกเซต A นะครับ เซต A ภายในก็จะมีขนม ตัวการ์ดแถมมาให้ น่าจะมีหกใบ แล้วก็มีโปสเตอร์ โปสเตอร์นี่เขาพับมาให้นะครับ อันนี้ผมไม่เห็นด้วยอย่างแรงเลย เพราะว่ามัน มันทำให้มันยับแล้วมันทิ้งรอยพับไว้ ส่วนข้างในก็เรียบร้อยดีครับ เอาไว้ใส่การ์ด ต่อมาเป็นเซต B เซต B ก็ข้างในก็เหมือนเซต A ครับ มีขนมแถมมาให้ แล้วก็มีการ์ด อันนี้เป็นพิเศษหน่อย มีเจ็ดใบ ซองหนึ่งมีหก อีกซองหนึ่งมีหนึ่งใบ และมีโปสเตอร์ ข้างในก็จะเป็นสมุดสีดำนี่ครับ เซต A ก็จะเป็นสีแดง เซต B เป็นสีดำ อันนี้ก็มาดูโปสเตอร์เต็มๆนะครับ มันจะทิ้งรอยพับไว้นิดนึงนะครับ เวลาเข้ากรอบมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่รวมๆแล้วก็โอเคครับ ก็ดี ต่อมาจะมาเปิดการ์ดซองแรกนะครับ ซองแรกก็จะมีการ์ดพิเศษให้หกใบอันนี้ราคาเท่าไหร่ผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่ามัน มันน่าจะราคาไม่ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อันนี้อันเซต B เซต B ก็จะมีหกใบเหมือนกันครับ ก็จะมีการ์ดแนวๆเดียวกันเป็นสีรุ้ง ถ้าเกิดเป็นการ์ด N จะไม่มี จะไม่มีอะไร มันจะไม่มีรุ้ง อันนี้น่าจะเป็นการ์ดพิเศษที่เขาแถมให้มานะครับ อันนี้มาเปิดซองขนม ก็ธรรมดาครับ ได้การ์ด N โอเคครับ จบแล้วครับ